ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ไปต่อกันทำงานต่อ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะเอาอิงขาโบกี้ขา
ค่ะ
งานวันนี้ค่ะซัมซุงค่ะเราโอ้โห perform บนเวทีสุดๆอ่า
จัดใหญ่จัดเต็มมากพวกเรา เพราะว่าจริงๆ โชว์เนี้ยค่ะพิเศษมากเพราะว่าพวกเราอ่ะให้น้อง Galaxy AI ผู้ช่วยของเราเป็นคนคิดให้
อ่า
คือตอนที่ของแกคือเขาคิดให้เหมือนกันใช่ปะ
คิดให้แบบคิดให้จริง
เออ
ๆ อ่ะทั้งแบบคือจริงทำหลายอย่างมาก ทั้งช่วยคิดโชว์
ใช่
ทั้งช่วยคิดรูปแบบโชว์
ใช่
ทั้งช่วย
ใช่ คิดชุดก็มีนะ
บางที ใช่
ใช่
คิดชุดได้ คิดชื่อวงได้คิดคอนเซปต์ได้รวมถึงแบบสามารถแต่งเพลงได้ด้วย
อ่า อ่า
แล้วแต่งได้จริง ๆ เพราะว่าอันนี้คือวันที่ไปถ่าย
ใช่
ad ของซัมซุงเนี่ยคือได้เพลงจริง ๆ จาก Galaxy AI จริง
อ่า
ๆ
อันนี้เป็น feature ที่เราตอบโจทย์เราเลยหรือเปล่า
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วคือคุยคือจริง ๆ เราคุยไร้สาระคุยเล่นๆก็ได้อะแต่คุยไปคุยมาประมาณคุยครึ่งชั่วโมงอะ
ใช่
ได้งาน
ได้สามเพลง
อ่า
ใช
แล้วพอต้องออก่มาใช้แบบฟอร์มเสียงจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใช่
โห รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์คนทำงาน คนรักงาน
อ่า
แล้วก็รวมถึงคนแบบคนชอบความแบบถ่ายรูปแต่ง
ใช
อ่า
รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
รู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องเสียเวลาแต่งรูป 20 ชั่วโมงแล้ว
แล้ว AI ก็พาน้องเนยขึ้นมาอยู่กับเราด้วย
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชื่อวงอิงกี้บีอิงกี้บี
เลยน่ารักมาก
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่
พี่บีเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่
เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เลย
เออ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างกับโคกับ
คือตอนแรกอะค่ะ
กับการ
ก็คิดว่าแบบเราถามแหละว่าเนี่ยมีศิลปินนี่นี่นี่บ้างนะแบบคิดโชว์ให้หน่อยแล้วก็คิดความพิเศษให้หน่อยเขาบอกว่าลองฟอร์มวงเป็นเกิร์ลกรุ๊ปดูสิอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าฟอร์มเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอาจจะ
อ่า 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 อ่า
ตั้งชื่ออะไร
ชื่อวงอะไรเขาก็เลยบอกเขาก็ list มาให้เยอะมากเลยค่ะ
อ่า
แล้วคำว่าอิงกี้บีเนี่ยมันแบบดูแบบเฮ้ยดีมันแบบมันดูติดหูน่ารักอะไรเงี้ย
เหมือนเขารู้จริง ๆอ่ะ แล้วเขาก็ช่างที่จะคิดไอเดียนี้ให้เรา
ใช่
ไม่แน่อนาคตอาจจะเห็นอิงกี้บีมเดบิวต์กัน
อ่ะ ใช่
เออ
ไม่แน่ค่ะ
ใช
รอ่ดู
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบฟังก์ชันนี้ก็อย่าลืมใช้ Galaxy AI
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
Galaxy S25 Ultra ค่ะ มีเหมือนกันนี่
ค่ะถามอิงหน่อยค่ะเมื่อกี้ได้ร้องเพลงกับพี่ตูนด้วย
ค่ะ
และตัวเองก็จะเป็น guest ในคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
B-Side ด้วย
ใช่ค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ลองเป็นโชว์พิเศษกับพี่ตูนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ขึ้น guest เป็น ของคอนเสิร์ต B-Side ของพี่ตูนด้วยค่ะ เดือนเมษายนนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าจะบอกว่าหนูก็แบบฟังเพลงพี่ตูนมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็พี่ตูนเขาแบบสุภาพมากแบบมากๆเลยตัวเจอตัวจริงครั้งแรกเมื่อวานเลยค่ะมาซ้อมกัน แล้วก็พี่ตูนน่ารักมากเหมือน ยิงคำตรงนี้อันนี้คือเขาพูดกับหนูแบบน่ารักมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจได้ร้องเพลงกับหนึ่งคนที่เราแบบว่าตั้งใจฟังเพลงมาตั้งแต่เด็ก
แต่พี่ตูนเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเกรงอิงมากเขาบอกว่ารู้สึกไหมว่าเขาร้องเพลงสั่นตลอดเวลาเมื่อกี้
จริงเหรอ
ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาเกรงมาก
ใช่ใช่เมื่อกี้ว่าสัมภาษณ์อย่างนั้นจริงๆ
น้องคะ
เขาตื่นเต้นมากที่ได้ร้องเพลงกับอิง
ใช่เขาตื่นเต้น
หนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าหนูก็พี่ตูนว่าพี่ตูนคะหนูแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆคอนเสิร์ต B-Side อ่ะเคยไปดูป่ะ คือจริงๆก็เคยไปดูตอนแบบสมัยมัธยมเลยอะค่ะ
อ่า
แล้วตอนนั้นอะก็รู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่เราประทับใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันผ่านมาเรื่อยๆ แล้ววันนี้เรากำลังจะได้ขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตที่แบบเราเคยไปดูอะไรเงี้ยแล้วพี่ตูนก็บอกว่าอุ้ยตอนนั้นแบบที่นี่ที่นี่ใช่ไหมบอกว่าใช่แล้วตอนนั้นน่ะหนูแบบว่ายังอยู่มัธยมอยู่เลยพี่ตูนบอกว่าโอ๊ยดีใจมากที่ได้มาขึ้นด้วยกันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็จะได้เห็น
ใช่ตื่นเต้นค่ะ
ได้
ค่ะสำหรับโบกี้ค่ะต้องถามหน่อยตอนนี้ งานเพลงก็คือกำลังแบบมาแรงมากแต่ละเพลงของเรา มีแผนทำอะไรต่อยังไงบ้างคะ
มาแรกเหรอ
ปีนี้จะมีคอนเสิร์ตไหมอะโบกี้จริงๆแล้ว
และ
<laughs>
อะเราจะมีอีกไหมปีนี้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
คือจริงๆโบคิดว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ถ้าโบทำทัน เพราะว่าแบบโบอยากจะเป็นโชว์
เหรอ
direct เองอะไรเงี้ยอยากจะ
อ่า
อ๋อ
ทำเองหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เฮ้ยอันนี้มันยากเลยนะถ้าทำโชว์ direct เองอะมันต้องกำหนดทุกอย่างเลยอะ
นั่นสิ
ยากยาก
ก็เลยยังไม่มีไง
วางแผนไว้เมื่อไหร่อ่ะ
จริงๆเราทำไมเราคิดว่าจะต้องทำถ้าเกิดว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่จะต้องทำโชว์ direct เองอะไร
คือจริงๆ
โบกี้
ถ้า plan ไว้จะอยากมีช่วงปลายปีค่ะ ประมาณช่วงแบบกันยาตุลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ถ้าทัน
อ่าเรามี plan เรามีคิดอะไรภาพอะไรไว้ในหัวถึงคิดว่าต้องทำเป็นโชว์ direct เองเนี่ย
คิดว่าอยากเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเหมือนเข้ามาควบคุมด้วยตัวเอง แบบสั่งการด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบรวบรวมผลงานทุกอย่าง
อ่า อ่าฮะ อ่า
ไว้กับตัวเอง แล้วก็จะได้เป็นครั้งแรกที่น่าจะแจกจ่าย
อ่า
ผลงานแบบอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูควรจะทำยังไง
แต่การทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังที่มันยากนะเวลาบนเวทีคอนเสิร์ตจริงๆ
หนูกำลังเครียดอยู่เนี่ย
จะทำเองหมดเลย
อ่ะมันจะควบ control ยังไง
นั่นสิคะ
เอ
เออ
อทำเองด้วย
Galaxy AI อาจจะช่วยได้
เออ
เป็นผู้ช่วยไงผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยหนูได้
แล้วคอนเสิร์ตต้องเซ็กซี่ไหมคะ
อ่า
เห็นบอกว่าจะแบบเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแบบเซ็กซี่
อยู่แล้ว
อุ้ยเห็นมาจากไหนคะ
ไหม เห็นบอกว่าจะ
จริงๆโบอ่ะคือที่ผ่านมาที่แบบเวลาโบแต่งตัวที่อาจจะเห็นว่าแบบลุคเซ็กซี่ใช่ไหมคะจริงๆแล้วคือโบไม่ได้
อ่า
plan ว่าโบจะต้องเซ็กซี่หรืออะไรแบบนั้นนะแต่ว่าโบแค่มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ปกติเราใส่แบบแต่งตัวเรียบร้อยมาตลอด แล้วก็มีช่วงหนึ่งอยู่ดีๆมันปลดล็อกว่าเฮ้ยจริงๆหลังเราเป็นรอยแบบหน้าเราเป็นผื่นอะไรเงี้ยเราก็ใส่ได้ผิวเราไม่ได้แบบตรงตาม
อ่า
beauty standard เราก็สามารถใส่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเราแต่งตัวยังไงก็ได้ เมื่อเราได้ทำสิ่งที่เรารักมันจะดูสวยขึ้นแหละ แต่ทีเนี้ยพอเราโตขึ้นแล้วก็เราก็ต้องแต่งตัวตามสถานการณ์ตามกาลเทศะด้วยรวมถึงแบบหลังๆมานี้ก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่า
มีน้องๆติดตามเยอะด้วย
อ่า
จริงๆก็ไม่ได้บอกว่าเลิกโป๊หรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า
อ่า ปรับเปลี่ยนนิดนึง
รู้สึกว่า อยากให้คนเห็นว่าแบบ มันอยู่ที่บทเพลง มันอยู่ที่ผลงานแบบ
อ่า
ไม่อยากให้
ไม่ใช่แค่การแต่งตัว
ภาพจำแบบนั้น
การแต่งตัวมันอาจจะเป็นแค่หน้าปกที่จะทำให้คนแบบอยากเข้ามาดูหรือเปล่า
อ่า
แต่สุดท้ายไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหน ก็ยังทำผลงานแบบยังตั้งใจทำผลงานเหมือนเดิมค่ะ
อ่าแต่ว่าก็จะแบบแซ่บน้อยลงจริงๆแล้วแหละ
อ่า
หนูไม่กล้าพูดอ่ะ เดี๋ยว
ไม่มีทางหรอก
หรอ
อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวใสๆกัน
จริงๆจริงรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้
อิงจะลองบ้างไหมฮะ
หนู
ไม่มี
สลับ
พยายาม
ทาง
กันไหมคะเรา
อ่า
อะไรนะคะ
สลับกันไหมสลับกันไหม
เราลองดูไหมจะลองบ้าง
จริงจะแซ่บขึ้น
no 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 หนูแบบว่าอาถ้าบรรดาโฟควีนหนูคือแบบว่าแขนยาวขายาวตลอด
ใช่
อ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
าใช่
เออ แต่ว่าก็จริงๆก็ชอบนะเวลาเพื่อนๆแบบมั่นใจอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเออเห็นเพื่อนๆใส่แล้วสวยเราก็แบบ
อ่า
อ่า
happy
จะลองสักครั้งไหม่เผื่อปลดล็อกอะไรในความรู้สึกเออปลดล็อกตัวเอง
เดี๋ยวปลดล็อกด้วย
อย่าเลย
อะไรเงี้ย
เออ
แบบว่า
ทุกคนมีเบรกของตัวเอง
ใช่เขาอาจจะแบบมั่นใจในแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาโบแต่งแบบ
เออใช่ใช่
อ่า
สมมติโบแต่งเซ็กซี่อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะแต่งไปทุกที่นะคะมัน
อ่า
ชีวิตประจำวันเราก็ยังเสื้อยืดกางเกงยีนทั่วไปแต่หมายถึงว่าเวลาเราโชว์เราก็อยากแบบว่าอยากทำอะไรที่เรามั่นใจขึ้นที่มัน match กับโชว์มากขึ้น และทำให้แบบส่งเสริมเราในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค
เอาโบขออนุญาตนิดนึงเรื่องที่วัฒนธรรมออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้เองโบเองอยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ
โอ้ไม่ มีอะไรจะบอกเลยค่ะ แบบว่าแบบหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเหมือนทางค่ายแค่แจ้งในช่วงนั้นที่แบบอาจจะมีกระแสโจมตีว่าแบบว่าเป็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สร้างความสบายใจให้กับโบยังไงบ้าง
แต่ว่า จริงๆจริงๆไม่ทราบเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบเรื่องมันค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแบบทางศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ใช่
ได้คุยกับพี่แตมบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
ทางค่ายบอกกับโบยังไงบ้างกับเรื่องนี้
จริงๆเขาก็บอกว่าไม่แบบว่าก็ทำตัวตามปกติ เพราะว่าแบบหมายถึงว่า มันเป็นเรื่องราวที่แบบเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ปล่อยให้ดำเนินไปบางอย่างดำเนินไปก็สุดท้ายแล้วแบบว่าถ้าเจ้าตัวหรืออะไรเงี้ยเขาแบบออกมาชี้แจงเองก็แบบ ไม่เหมือนเราก็อยู่เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
feedback คนเข้าใจผิดมาหาโบบ้างไหมอ่ะ
มีนะคะ
อ่า
มี
โบเองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่ามันก็มาโดน
เราไม่หน่อยใช่ไหม
จริงจริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไร <laughs> แต่ว่าเราโอเค
อ่าเราก็ยืนของเรา
ใช่ก็แบบ ก็เป็นห่วงในทุกๆฝ่ายค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
เอาดิ
ไม่มีค่ะใช่ก็จริงๆก็เป็น กำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการละกัน
ใช่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่ะ
ไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้อง
รู้สึกไงว่าพอมันเป็นข่าวมันสะเทือนไปทั้งวงการนักร้องเลยหลายคนก็จะมองภาพนักร้องเปลี่ยนไป คิดว่ามันมีผลกระทบกับอาชีพเราไหมอะ
จริงๆอิงว่าไม่มีนะคะ จริงๆพวกเราก็เป็นอิงว่าศิลปินนักร้องหรือว่าทุกคนอ่ะเป็นเหมือนคนที่เป็นบุคคลธรรมดา
สวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่ค่ะ
กันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีทั้งด้านที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนเห็นหรือว่าเราอาจจะไม่ได้โชว์ให้ทุกคนเห็นคือหนูว่าอย่างหนูอย่างเงี้ยหนูเป็นคนที่ทุกคนมองว่าสดใสแต่จริงๆหนูอาจจะมีมุมที่เศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันหรือว่า
ไม่มี
มุมที่แบบว่ามุมีที่
เธอไม่ม
negative ในตัวเองที่แบบว่าอารมณ์เสียอะไรก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนแบบว่า เราเหมือนทำงานผ่านเสียงเพลงเนาะเราก็อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสผ่านเสียงเพลงค่ะก็
ใช่พี่ตูนไปเล่นคอนเสิร์ตต่อ ไปขึ้นไปเล่นต่อ
คิดว่าพี่ๆน้องๆในวงการทุกคนอ่ะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อแฟนคลับเพื่อแฟนเพลงแหละค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากที่
มาไปอุตส่าห์บินมาทั้งที 10 โมงทั้งที ร้องสองเพลงได้ไง
support ตลอดเนาะแล้วก็
ใช่
สำหรับเรื่องนี้ก็จริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเราก็
ใช่แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายทุกคนเลยค่ะ
ใช่ ใช่
อย่างใน part ของอิงกับกี้พอมันมีข่าว
แต่
แล้วคนจะสนใจข่าวมากกว่าผลงานเพลง
อ๋อ
ไม่กลัว
ไม่นะคะไม่กลัว
พวกมันมีเอฟเฟกต์ขนาดนั้นสำหรับเราถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วมันแบบไปโฟกัสที่ข่าวมากกว่าผลงานเพลง
กลัว คิดว่าเรื่องข่าวบางอย่างอ่ะแบบบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวบุคคลนะคะสุดท้ายมันอาจจะมาแค่แบบอาจจะมาแค่ระยะหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็จะผ่านพ้นไปแบบเหมือนอารมณ์ของแต่ละคนที่ต้องแบบจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันแบบคนละส่วนกับเรื่องของผลงานหรือแบบเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
กับงานแล้วประเด็นแรง
ก็แสดงว่าคนสมัยนี้แยกแยะได้ว่าเสพผลงานมากกว่าอะไร
หนูคิดว่า
แล้วแต่คนเนาะ
หนูคิดว่า
เออเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้มันมีแฟนคลับ
ก็แล้วแต่คนน่ะ
อย่างก่อนหน้านี้มีแฟนคลับที่เขาบอกว่าไม่กล้าแบบฟังเพลงต่อเลยเพราะว่า เขียนเรื่องราวจากชีวิต
หนูเข้าใจนะ
เออเขาดูข่าวจนเขาอินจนเขาไม่มาดู
ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผลงานเหมือนนักแสดงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูก็เข้าใจนะคะ จริงๆแล้วอิงคิดว่าเวลาที่เราเสพผลงานศิลปะ มันแล้วแต่อยู่แล้วว่าเราจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร คืออิงว่าไม่มีถูกไม่มีผิดที่คนจะชอบหรือไม่ชอบเพราะเหตุผลอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันแบบเรามีหน้าที่ทำเพลงเราก็ทำเพลงที่ดีที่สุด แต่ว่า คนฟังจะฟังหรือว่าจะตัดสินยังไงอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับผู้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆเราเคารพซึ่งกันและกันใช่
มันมีหลายส่วนเนาะ มันมีหลายส่วนให้เลือกเสพค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอย่างบางคนเสพผลงานอย่างบางคนเสพไลฟ์สไตล์อย่างบางคนเสพการแต่งตัวหรือบางคนอาจจะแบบว่า ศึกษาลักษณะนิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง คนที่แบบอาจจะผิดหวังมากก็แปลว่าแบบเลือกเสพมากอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนว่าเขาจะดูที่จุดไหนแต่ว่าสำหรับโบก็แบบหมายถึงเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือส่วนอิงก็คิดว่านะจริงๆแล้วเราก็คือมีหน้าที่ทำเพลงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออิงเชื่อว่าหลายๆคนนะดูเราเราก็เป็น
ใช่ค่ะ
inspiration แบบหลายๆอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยสิ่งที่อิงทำทุกวันนี้ก็คือเหมือนเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดแหละในทุกๆ
ใช่ค่ะ
part ไม่ใช่แค่ part เพลงใน part ของการทำงานใน part ของการที่แบบน้องๆ เห็นเราเป็น inspire หลายๆอย่างมันก็รู้สึกว่ามันเป็นเกียรติมากเลยที่เขาเห็นเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากทำให้ดีที่สุดในทุก part ก็จะทำให้ดีที่สุดต่อไปจะแบบจะตั้งใจใช้ชีวิตละกันค่ะเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังอ่ะ
เรา เนาะ เรารู้สึกอยากดีเรารู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันน่ะเพื่อที่จะให้คนที่ติดตามเราอาจคือเราอาจจะพูดได้ว่าก็ฟังเพลงสิแบบว่าก็ติดตามผลงานไม่ต้องติดตามอันนี้แต่ว่าจริงๆหมาย
เออ
มันก็ใจเขาใจเรา
ถึงลึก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 มันรู้ว่าบางคนเขาอาจจะติดตามเรามากกว่านั้นไงจริงๆเราก็มันเลยทำให้เขาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
จบสวยค่ะ
อ่ะ insert ค่ะมองกล้องกลางค่ะ
จบ